สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่องไตเติ้ลอโลนนะครับวันนี้อยู่ผมเติ้ลนะ วันนี้เข้าสู่ part ของบ้านผีสิงแล้วนะครับและนี่คือตอนจบของเกม Smurf Racing นะครับ part จบนะครับ ได้อันนี้แล้วได้ตะปูแล้วทีนี้ผมก็จะทำการปล่อยครับ โอ้โหยังเกาะติดยังอยู่ครับดีแล้วมาเป็นเพื่อนก็ยังดีครับ โอ้มีเสียงหมาหอนด้วยเฮ้ย เอาจริงนะครับภาพตอนเด็กๆเนี่ยผมเล่นด่านนี้ตัวว่าโอ้โหโคตรน่ากลัว ภาพมันมืดด้วยแล้วเพลงก็โอ้โหบิวซะ เอสีน้ำหรอนี่ยิงซะเลยเป็นไง โอ้ยเด้งเด้งเด้งรถเด้งเลย เฮ้ยเอ้ยเอาเนี้ยไม่ได้เฮ้ยไปแล้วครับจากฝูงเฮ้ยไปไหนนี่แน่ เอาซะอีกทีหนึ่งเอาไม่เป็นไร เอาอีกทีนี่แน่น้องสาวโดนซะ นี่เอาตะปูครับ ปล่อยซะ โอ้ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย จะไม่ได้ในตัด เล่นงานอีกยิงทีหนึ่งไม่โดนเว้ย ตอนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนครับ คือต้องเป็นอันดับหนึ่งครับจำไม่ผิดนะ โอ้มีปล่อยเข็มมาด้วยครับแหมจะกาจอยาโอ้ยลื่นนะโอ้ยปล่อยสี น้ำโอ้ย นี่แน่ยิงคู่เลยครับ double kill ซะ เวลาปล่อยครับปล่อยของแล้วปล่อยตะปูไป โอ้ยิงโอ้ยไม่โดนนะ <laughs> โดนได้ไงเนี่ยรถเด้งไปเลย เก็บให้ก่อนนั่นแหละ ดื่มยาพิษครับ ไปแล้วจ้าว้าวได้หินด้วยนี่ เก็บของครับแล้วก็ปล่อยตะปูครับ ป้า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 ไม่กลัวเลย แต่บรรยากาศน่ากลัวจริงนะ โอ้คลิปนี้จะยาวนานหน่อยนะเพราะว่าด่านมันโอ้โหเรียกว่า ระยะทางมันเยอะขึ้นนะ ได้ในตาแล้วแซงเลยครับแม่ได้จบๆเลย เอาขึ้นมาแล้วลงมา โอ้โหเสียงมาหอนครับน่ากลัวจริง ยังมีเสียงนาฬิกาด้วย ผมแนะนำว่าใครกลัวนะครับเปิดไฟเล่นดีกว่าครับถ้าปิดไฟเล่นนี่ โคตรน่ากลัวแน่นอน ปล่อยนี่แล้วเอาแล้วครับ เข้าถึงช่วงท้ายแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาในตาให้ได้ก่อนนะได้จบๆไป เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเล่นโหมดของ Expert บ้างดีกว่าครับ โอ้โหนี่ครับตอนนี้ นำขาดแล้วเรียบร้อยครับ ได้ยินเสียงสังคมค้างคาวแล้ว นกฮูกก็มาครับฮูกฮูก ใกล้ถึงแล้วเอาละปล่อยในตัดแล้วไปแล้วครับเข้าเส้นชัย ง่ายได้ครับโอ้โห
There we are.
7 ครั้งแล้ว ตามต่อไป
Now you need to smurf a
ตอนนี้เขาเรียกว่าด่านหนองครับหนองน้ำ แต่บรรยากาศโคตรน่ากลัวนิดนึงโอ้โห
3, 2,
มีตะคงตะข่ายน้ำด้วย
Smurf!
เพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีก มาถึงก็ขึ้นสะพานไม้แล้ว แต่ต้องบอกว่าโอ้โหไกลจริงๆนะด่านเนี้ย นี่เนี่ยปล่อยแล้วตะปูครับลื่นเอาให้ลื่นซะจะตกน้ำไปอ้าวไปแล้วเหรอโอ้ไม่โดน เนี่ยไปไม่ได้ไกลหรอก เดี๋ยวก็ตามทัน จริงๆก็จะทำคลิปพวก Valorant นะครับ แต่เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กผมมันก็ไม่ไหวด้วยครับแล้วก็ผมไปทำเพจอย่าง ช่องใหม่ของผมคือช่อง แหมลืมชื่อช่องตัวเองอะ Facebook นะ ทำช่องเกมใน Facebook ครับปรากฏว่าโอ้โห lag ครับเกมอย่าง Valorant เนี่ยแต่ที่สำคัญนะเน็ตผมก็หน่วงไปด้วยเพราะว่าที่เล่นอ่ะเล่นเกม Valorant เนี่ยใช้เน็ต 4G นะ ค่า ping ก็จะสูงนิดนึงแต่ว่าถ้าเอามาเล่นไลฟ์ด้วยเนี่ยหน่วงแน่นอนผมก็เลยไม่ขอไลฟ์แล้วกันเนาะเดี๋ยวเผื่อบางคลิปอาจจะลงในคลิปนี้ก็ได้นะหากว่าเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่แหลกนะนี่ยิงซะเลยเป็นไงอ่ะติดในตันแล้วจ้าปล่อยนี่ด้วยครับปล่อยตะปูไปยิงซะจะแซงไม่ได้อ้าวโอ้ยิงไม่โดนอ่ะเอาเฮดได้แล้วนี่แน่ยิงซะเลยเด้งเลยเป็นไงเด้งอย่างกับร้านลูกชิ้นชื่อดังนี่นะยิงสักทีหนึ่งครับ double kill ซะขอเฮดนี่ขอเฮดซะไปแล้วครับติดในตรงในตันแล้วจ้าเฮ้ยโอ้ยเกือบแม่เข้าเส้นชัยแม่เข้ารอบที่2ได้แต่เกือบโดนแซงครับปล่อยตะปูซะชนถังก่อนเพื่อจะเอาตะปูนี่ปล่อยในตัดปล่อยข้างหลังเนี่ยปล่อยในตัดแล้วตัวตะปูซะมันดูหลังไม่ได้ครับจะดูข้างหลังว่าเอ๊ะมันห่างเท่าไหร่แล้วกระโดดโชว์นี่มีเวลาเล่นโอ้เมื่อกี้เห็นคันตามมาอยู่ข้างขวามือนะเมื่อกี้แวบหนึ่งเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วติดในตัดหน่อยไปแล้วจ้าเรียบร้อยครับเข้าเส้นชัยได้สำเร็จครับมาถึงด่านสุดท้ายของพระของบ้านผีสิงนะครับก็คือ
There we are.
นี่ครับก็คือด่านนี้นี่เอง
Now you need to
ฝนตกด้วยนะครับเนี่ย
3, 2,
ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น
Smurf!
เป็นบ้านของอะไรนักวิทยาศาสตร์อะไร ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีหม้อไฟร้อนๆนี่มีหีบสมบัติด้วย นี่น่าจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์นะ นั่นน่ะน่าจะใช่แล้ว มีกระทงกระทะด้วย นี่ไงโอ้โหต้องระวังครับต้องระวัง ตกลงไปเจอสารพิษแน่นอน เราอย่าเพิ่งไปครับคุณปู่สู้ๆคุณปู่ โอ้โหแมงมุมเต็มเลย ลงมาแล้วจ้า ฝนตกครับคุณปู่รักษาสุขภาพด้วยนะครับด่านต่อไปเนี่ย โอ้ยน้ำต้องอย่าให้ลงครับไม่งั้น ต้องเริ่มใหม่นะโอ้โหดีเป็นไงแม่จะปล่อยเข็มเป็นไงโดดหลบซะคุณปู่เก่งมากครับคุณปู่ป้าป้าเก่งจริง ไอเชฟไปไหนไอเชฟไปไหนนี่เนี่ยโดนยิงเลย2 ครั้งติดแหม อ้าว ไอปล่อยในตาละเอ้ยแน่โอ้โห ปิวเลยครับปิวเลยแหมเพื่อความสะใจครับ ลุมมันลุมนี่มันโอเค โอ้ย โอ้ยดีดีดียังรอดพ้นไม่ได้ไม่งั้น ตกน้ำนี่แน่นอนนะ น้ำสารพิษ เดี๋ยวขอจะลนก่อนขอจะลนก่อนตายแล้วไปแล้ว โอ้ยโอ้ยยังฮาโอ้ไปไม่ได้เอาลงไม่จะลงเอาจรวดสักหน่อยไม่ได้ละ แหมติดกำแพงซะงั้นโอ้โห อย่างฮาเมื่อกี้อย่างฮา ยิงก็เลยเป็นไงเอาตามจ่าโอ้รอด ไปได้ไงวะ ลงไปแล้วโอ้โหเฮ้ย โอ้โหโอ้ยเกือบตั้งตัวไม่ทันนะเมื่อกี้ ไอ้คันเมื่อกี้ ต้องจบที่1เท่านั้นถึงจะปลดล็อกด่านได้ ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านพิเศษนะครับ โอ้โหหลบเลยนะต้องไปได้ไงวะแม่ไอ้สองคันนี้มันลุมผม เอาละครับรอบสุดท้ายแล้ว อาจจะรวดก่อนได้แล้วไปดีครับ รอแล้วโอ้โหพุ่งด้วยโอ้โหอย่างแรงอย่างแรง เก็บเห็ดก่อนเก็บเห็ดก่อน เลี้ยวมาเจอสารพิษไม่ยอมให้ลงนะครับ โอ้ย คุณปู่ครับคุณปู่ขับดีๆครับคุณปู่ โอ้ลงมา จะขับข้างบนไม่ได้นะขับยากจริง แต่รู้สึกว่าจะนำห่างไปแล้วนะ โอ้ไกลมาแล้วไกลมาแล้วคุณปู่เร็วๆหน่อย อย่าตกน้ำนะตกน้ำนี่เริ่มใหม่เลย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาละครับเข้าเส้นชัยอย่างเป็นทางการแล้วนี่
Incredible!
คุณปู่ครับป้าป้าครับ ผู้ที่มีอายุมากที่สุดนำเข้าเส้นชัยได้สำเร็จอีกแล้ว มาถึงด่านสุดท้ายครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะอันนี้ด่านสุดท้ายของจริงครับนั่นคือตอนจบครับของเกม Smurf Racing ครับ
Now we must smurf where you would like the race to take place. Excellent!
โอ้โหนี่โอ้มีรถจรวดด้วยเฮ้ย
3, 2, 1, Smurf!
จรวดติดปีกจรวดติดปีก ระวังครับอันนี้มีลาวาด้วยนี่ยิงอะไรยิงอะไรไอ้กล่องของขวัญเฮ้ยเดี๋ยว มองโอ้ตาผมเพี้ยนไปหน่อยนึกว่าจะขับตรงไปได้ไม่ใช่ครับติดกำแพง ติดเขาครับ ไปไม่ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปรับจอกัน มองไม่เห็น นี่แน่เชฟโดนซะ โอ้โหลาวาแห่งขุมนรก ไปแล้วครับไปแล้ว ลงมาไปแล้วเฮ้ยใจเย็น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 ๆครับโอ้ยิงซะนี่แน่ โอ้โหเสียงลาวาครับ ความร้อนอยู่ที่100 ฟาเรนไฮต์ แค่เอากระทะมันมาวางครับแค่แล้วก็ใส่ไข่รับรองว่าสุกภายในวิเดียวอย่างแน่นอนโอ้โหโดนแล้ว โดนกล่องของขวัญแล้วโอ้โหระเบิดตุ้มเลยทีนี้ เดี๋ยวยิงไอ้กล่องของขวัญก่อน นี่แน่กล่องของขวัญ นี่เนี่ยปล่อยน็อตปล่อย ตะปูซะ ยิงโอ้ยหมุนติ้วติ้วติ้วเลยโอ้โหโดนเค้กโดนเค้กครับจากมาสเตอร์เชฟ นี่ไหนมาสเตอร์เชฟโดนนี่ซะ ปืนเหตุซะยิงซะเลยครับ เอาครับปล่อยจรวดแล้วเอาเดี๋ยวอย่าให้ตกนะอย่าให้ตกลาวานะตกลาวานี่ยุ่งเลย โอ้โหนี่ครับปล่อยเค้กด้วยเฮ้ย ปล่อยแล้วครับ ปล่อยจรวดแล้วอ้าว ไปโดนอีกทีหนึ่งนี่แน่ ก็ปล่อยจรวดแล้วจ้าอย่าให้ตกลาวาแล้วกัน ยิงไม่เป็นไรครับเพราะว่ามี สารน้ำสารป้องกันยิงครับโอ้โห พอโดนอะไรก็ไม่เป็นไรครับเฉย นี่แน่พอ ไม่มีสารยิงก็นั่นแหละครับ รถเด้งเลยทีนี้ ปล่อยตะปูไปแล้ว final round final round ราวสุดท้ายแล้ว นี่โดดลงมาแล้ว แล้วก็จะปล่อยจรวดแล้ว แล้วก็นี่แหละครับโอ้ติดได้ตั้งโอ้เกือบตกเกือบตกใจเย็นลุงเอ้ย ใจเย็นคุณปู่ใจเย็นใจเย็น ป้าใจเย็นครับ ติดไททันแล้วไปแล้วจ้า ปล่อยตะปูไปเอาครับใกล้แล้วใกล้จนจบแล้วนะจ๊ะ โอ้ยเดี๋ยวเกือบตกเกือบตกโอ้โห ถึงยังถึงแล้วยิงจรวดฉลองโอ้โห
Incredible!
คนโปชนะแล้วคนโป นี่ คุณปู่ชนะเรียบร้อยแล้วครับนี่แล้วก็จะมี
There we are.
cutscene นะครับ complete แล้วมาดู cutscene กันดีกว่า นี่ครับสเมิร์ฟเข้ามาแล้วนี่เย้ดีใจด้วยครับ แต่จริงๆแล้วต้องเป็นคุณปู่นะ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่โดดร่มมาเลย นี่ครับหมู่บ้านสเมิร์ฟครับจบแล้วครับเรียบร้อยกับเกม Smurf Racing ครับนี่ฉลองดีใจครับแหมมีผู้ฉลองด้วย จบอย่างเป็นทางการนะครับก็เรียบร้อยครับกับเกม Smurf Racing ครับหมด3 part ในวันนี้เองนะครับ เดี๋ยวเกมนี้จะกลับมาอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเล่นคันอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะถึงเกมนี้นะผมจะเล่นเกมอื่นบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่า Valorant ผมจะสามารถที่จะ เล่นได้หรือเปล่าครับแต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบสดๆนะเพราะว่า เดี๋ยวมันเกิดอาการเรียกว่าปิงขึ้นมาครับยุ่งเลยเพราะว่าเคยลองอัด เกม Valorant แล้วนะครับแล้วก็ อุ้ยมันเกิดปิงครับ ปิงสูงมากเลย100 กว่านะครับ กะว่าอยู่ประมาณแค่ 60-70 ก็พอแล้วนะฮะ แต่ถามว่าเฮ้ยไม่เล่นผ่านระบบแลนเหรอต้องบอกว่าผมยังไม่ติดสายแลนนะ ยังไม่ติดสายแลนเลยนะครับ พอเล่นผ่านระบบ 4G ไปก่อนแต่ก็บอกไว้เลยว่าไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่นะครับ เล่นได้ตามปกตินะ โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเป็นตอนไหน นะครับแต่ว่ายังมีอีกหมวดหนึ่งนะที่ยังไม่ได้เล่นโชว์ก็คือ หมวดชิงธงนะครับหมวดชิงธง นั่นเองนะครับ นะ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่องไตเติ้ลอโลนะครับส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับช่องไตเติ้ล ซึ่งช่องนั้นเนี่ยจะเป็นช่องที่ผมนะ อยากจะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์มวยปล้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำข่าวนะ ก็เกี่ยวกับพวกภาคมวยปล้ำครับภาคคู่ที่ว่า ในครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะก็ ติดตามครับติดตามในช่องไตเติ้ลนะ ภาคมวยปล้ำแต่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ได้พากนานแล้วนะ โอเคครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ